ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับในส่วนของข้อคำถามนะครับนะก็ มีท่านผู้ชมนะครับทางบ้านสอบถามเข้ามาเกี่ยวกับในส่วนของการต่อนะครับแบตเตอรี่แพ็คนะไม่ว่าจะเป็นลิเธียมไอออนลิเธียมโพลิเมอร์หรือไม่ว่าจะเป็นระบบ แรงดันเท่าไหร่ก็ตามนะครับสิ่งสำคัญนะ หากว่าเราต่อใช้งานแล้วนะครับ โหลดนะครับ เกิดการลัดวงจรนะครับเกิดการลัดวงจรนะครับในที่นี้อาจจะเกิดการ spark นิดนึงนะครับเพราะว่า ในการช็อตนะครับในการช็อตขั้วบวกลบเนี่ยนะเป็นการช็อตผ่านเจ้าตัว BMS นะครับถึงทำในลักษณะแบบนี้ได้หากไม่ผ่าน BMS ไม่ควรกระทำนะครับเพราะอันตรายมาก นะครับนะในส่วนนี้ วงจรอิเล็กทรอนิกส์ในที่นี้ที่เป็นทำหน้าที่ BMS เนี่ยมันตัดไฟออกแล้วทำยังไงนะครับเราถึงจะกลับมาใช้นะครับแบตเตอรี่แพ็คอีกครั้งหนึ่งได้นะครับก็แค่ให้ลอยโหลด นะครับก็คือปลดโหลดออกนะครับอย่าให้มีอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้ามาต่อร่วมกับแบตเตอรี่แพ็คของเรานะแค่นี้นะครับแล้วก็ต่อเข้าไปใหม่ นะ เจ้าตัว BMS ก็จะสามารถรีเซ็ตหรือกลับมาทำงานได้อีกครั้งหนึ่งนะครับง่ายๆในลักษณะแบบนี้นะครับ